ผม สุทธิโรจน์ผลถาวรธนินนะครับ อยู่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ตำบลห้วยแห้ง ครับ สวนทุเรียนที่นี่ที่หมู่บ้าน วัดหนองสองห้องเนี่ยผมปลูกอยู่ ร่วม200ต้นนะครับ แล้วก็มีต้นตั้งแต่ต้นเล็กจนถึงอายุ8เดือนกว่าครับ ชุดแรกที่ปลูกนะครับ ต้องยอมรับว่า หินมากหนักใจมากนะครับหนักใจมากนะครับ หนักใจมากนะครับ คือเอามา100ต้น100กว่าต้นนะครับ แล้วก็ปลูกสดเลยด้นสดเลยไม่มี ยังไม่มีข้อมูลเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเลยนะครับผมเชื่อในเรื่องของการปลูกต้นไม้เหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปแล้วก็ศึกษาเรื่องทุเรียนมาบ้างพอสมควร ทีนี้ก็ปลูก ไประยะหนึ่งก็ เห็นถึงปัญหาที่เจอนะครับ ปัญหาที่นี่ก็คือว่าเรื่องของดินนะครับอ๋อไม่ใช่ดินอย่างเดียวมีน้ำด้วยนะครับเจอน้ำเจอกับน้ำด้วยน้ำนี่น่าจะว่าเป็นสนิมนะครับ ส่วนดินเนี่ยคือมันจะเป็นดินเนื้อละเอียดนะครับถ้าเจอน้ำเนี่ยจะเละนะครับเละ นิ่มแต่ว่าพอหน้าแล้งที่ไม่มีฝนแล้วเนี่ย ดินจะแข็งนะแข็งมากเลยนะครับแข็งเหมือนหินเลย แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบคือสังเกตทุเรียนจะใบเล็ก แล้วก็ร่วงทุเรียนก็พยายามจะแตกยอดนะครับ สลัดใบเดิมแตกยอดใหม่แล้วก็สลัด ใบที่ออกใหม่แล้วก็ แห้งตายครับ ความประทับใจหลังจากที่ใช้โฟร์ซอยมาแล้วนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยจากการที่จะ ก้าวต่อไปในการทำสวนทุเรียนนะครับ เห็นผลชัดแล้วก็ ทำให้รู้สึกมั่นใจผมใช้โฟร์ซอย รองพื้นปรับสภาพดินแล้วก็เห็นผลครับ ขอบคุณ ผลิตภัณฑ์โฟร์ซอยด้วยครับ